ครับกับสวัสดี FC นะครับครับรอบนี้ก็มาตามตัวเลขแนวทางนำพ่อแต้มนะครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ ครับรอบนี้พ่อแต้มตัวเลขของพ่อแต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วยังครับ
เฮ็ดแล้วเด้ลงแล้ว
ลง YouTube แล้วบ่
แม่น
ครับ ครับมาช้าดีกว่าบ่มานะครับ
มันยังดอกยังเป็นมือหมดเนาะ
ครับ ครับผลงานรอบที่แล้วของพ่อแต้มเป็นไง
เขาตะเลขวิ่ง
เอาเขาตะเลขเวียงติ
แม่นเรียกจับคู่รถ
ครับ
เรียกวิ่งนี่ เก่งอยู่ ต้องจับคู่บ่เขา
ครับเฮามาเอารอบใหม่แล้วเนาะ
เอา เราไม่ดอก
ครับ
พุธที่9
พอตัวเลขกันเนาะ FC นี่ มือเอื้อนเด้อเรียกออกครับมือเอื้อน ใจเย็นๆครับ วิ่ง1กับ6โอ้ หกไม่แห้งบ่พ่อแต้ม
หกมาแห้งดิ สูตรเต็มมันนี่ 6 7 8เลขสองสูตรนี่คัน งวหนึ่งคันจับกันเข้า71นี่
ครับคันมันจับกันบ่
แม่น ต้องบ่ได้ ไปตัดหนึ่งออกแม่งวดที่ผ่านมานะโอ้ย
ครับ
เสียดายนี่ วันนี้ตัดสองออกนี่เป็นไง แต่ว่าถ้า FC มักก็จับเอาก็ได้ สอง
งวดที่แล้วบ่พ่อแต้มตัดหกบ่มันบ่
บ่ตัดหนึ่งทิม
ตัดหนึ่งบ่
ตัดหนึ่งตัดหกละ
ครับ ตัดสองตีรอบนี้
วันนี้ตัดสอง
<laughs> อย่าว่าเด้อ 83 84 แต่ FC มักหลักสองเนี่ยพ่อแต้ม
หลักสองก็มี82 72 62ซ้ำนี่
ครับ
FC มักกระจับเอา82
ครับ
72 62แค่นี้นะ
ครับ FC ฟังพ่อแต้มเว้าบรรยายไปนำเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเอาซ้ำนี่ละ
ครับ
เอาหลายตัวเลยเถอะอันนี้ก็หลายตัวแล้วนี่หกนี่ เนาะ FC เนาะเรียกออก ขอให้แตกบนแตกล่างเด้องวดนี้
ครับ สองคู่เน้นๆมันบ่พ่อแต้ม
สองคู่
โอ้63 กับ 64ครับ
ว่าเน้นหก
FC
สงสัย3เดี๋ยวนี้มันจะผูกขาดแล้ว3เนี่ย
มาดีเนาะ
แม่นสองงวดแล้วเด้ ซ้ำนี่ละแต่ว่า อันนี้คือเน้น6เนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้า FC มักหลัก8เก่าก็ได้
ครับ
นะครับ
แปลว่าแล้วแล้วบ่พ่อแต้ม
แล้ว
ครับให้ FC เฮาแคปหน้าจอเด้อครับบัดนี้ วันพุธที่ 9 นะครับ สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาพ่อแต้ม รอบนี้มันแท้นะครับ ตัวจริงเสียงจริงเขียนให้อย่างดีนะครับ บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 6 นะครับ สุดจับคู่ก็มี 6 มี 7 มี 8 นะครับ แต่ว่าพ่อแต้มเพิ่นตัด 2 ออก FC ก็ บ่อยากตัดก็เอามาจับคู่ก็ได้เด้อครับพ่อแต้มเราบอกว่า 6 2 7 2 8 2 นะครับ ครับก็มี 2 มี 3 มี 4 นะครับ ชุดจับคู่กับ 8 3 8 4 7 3 นะครับ 7 4 6 3 6 4 เด่น 2 คู่นี่เนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับ
ครับ
สองคู่นี่ละ
ครับขอขอบคุณพ่อแต้มนะครับ ที่นำเสนอแนวทางให้ FC
ครับผมครับผมเอาโศกๆมันๆเด้อ FC เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ
สุขุสุคนนะครับ ครับ
ผม
ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆกันสุขูสุขคนกับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับขอให้โชคมันกันสุขูสุขคนเด้อให้ได้ขึ้นมานะครับ ท่านที่บ้านมีโชคก็อาจจะมีโชครอบนี้แหละครับของพ่อแต้มเราเน้นให้2คู่นะครับ ปกติพ่อแต้มบ่เคยเน้นให้2คู่ปานนี้เด้อครับเด้อ รอบนี้พ่อแต้มมั่นใจนะครับว่า6มานะครับ ครับรอบนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาโชคดีสุขูสุขคนครับสวัสดีครับ